สวัสดีครับพี่น้องสองฝั่งลาวไทยเนาะ สวัสดีครับพี่น้องไทยที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็สบายดีพี่น้องลาวที่อยู่ต่างประเทศเด้อเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าช่องน้ำมนต์ channel เนาะ สิพาพี่พาน้องเนาะ พาลุงป้าน้าอา พาเพื่อน พาน้องมาขึ้นเที่ยวชมเนาะ สะพานพุทธเนาะทุกคน ข้าพเจ้าก็เป็นครั้งแรกที่สิขึ้นมาเที่ยวสะพานแห่งนี้เนาะ เห็นแต่ผ่านคลิปของคนอื่นเนาะ มื้อนี้บ่าวน้ำมนต์หรือว่าบ่าวต้นก็ได้มีโอกาสเนาะทุกคน เป็นมื้อสันวันดีของข้าพเจ้าอีกมื้อหนึ่งเนาะ มื้อหนึ่งที่มีโอกาสได้ขึ้นมาเที่ยว และก็ขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่ให้น้อง ให้ลุงป้าน้าอาของข้าพเจ้า ที่อยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ประเทศลาว หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดของประเทศไทย ที่ยังบ่เคยขึ้นมาสะพานพุทธแห่งนี้จักเทื่อเนาะทุกคน ข้าพเจ้าก็พาขึ้นมาเบิ่งเนาะ ถ้าผู้ใดแบบว่าบ่ได้มา หรือว่าพี่น้องอยู่ฝั่งลาวก็เบิ่งคลิปของข้า ผ่านคลิปของข้าพเจ้าเนาะว่าสะพานพุทธ ข้าพเจ้าก็บ่เคยแบบว่าย่างลงมาเบิ่งแถวนี้ทุกคน มีแต่นั่งรถผ่านกับนั่งเฮือผ่านเนาะ แต่ว่าผู้แซ่ผู้สาวเนาะ หรือว่านักท่องเที่ยวที่เป็นสาวที่เป็นนั่น อันนั้นก็เพิ่นสิซื้อดอกไม้ถ่ายรูปเนาะทุกคน โอ้โห ทุกคนเนาะ บ่ว่าแต่นักท่องเที่ยวเกาหลี นักท่องเที่ยวจีน นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ รวมทั้งต่างชาติ แล้วก็เจ้าของบ้านเพิ่นคือคนไทยเนาะ เพิ่นก็ขึ้นมาเที่ยว โอ้โห เนาะ บรรยากาศข้างล่างก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ สะพานพุทธเนาะ อันนี้คือบรรยากาศข้างล่างเด้อทุกคนเด้อ บรรยากาศข้างล่าง โอ้ เพิ่นสิถือดอกไม้ ซื้อดอกไม้ มันใกล้กับปากคลองตลาดทุกคน ซื้อดอกไม้แล้วก็เก็บขึ้นภาพขึ้นมาแล้วถ่ายรูปถ่ายภาพ เก็บเป็นที่ระลึกเนาะ นักท่องเที่ยวก็ถ่ายภาพแบบเก็บเมือไว้ประเทศของเขาเจ้าเนาะ ทุกคน โอ้
ขยับไปนิดนึง
บ่อนเช็คอินของวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นนอก วัยรุ่นในเนาะ วัยรุ่นไทย วัยรุ่นต่างประเทศ นี่คือบ่อนเช็คอินของเพิ่นเนาะทุกคน นี่ โอ้โห คนเนาะ อันนี้คือเฮือนักท่องเที่ยว เบิ่งนี่ นี่คือประเทศไทยทุกคน นี่คือบ่แม่นแม่น้ำไนล์เด้อทุกคน นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะ แม่น้ำที่ผ่ากลางเมืองของกรุงเทพมหานครเนาะทุกคนเนาะ โอ้ ฝั่งซ้ายมือของข้าพเจ้ากับสะพานปกเกล้าเนาะทุกคนเนาะ สะพานปกเกล้า ซ้ายมือของข้าพเจ้าก็ สะพานปกเกล้า
เดี๋ยวพาไปซ้ายอีกประมาณ เนี่ย
โอ้โห นี่เนาะคือตัวสะพานพุทธ ครั้งแรกของข้าพเจ้าเลยแหละ คนเอ้ยเนาะ นี่คือสะพานพุทธ สะพานที่แบบว่า เหล็กที่เพิ่นสร้างเนาะ สิทนแบบว่าสิแปลกคนอื่นเนาะทุกคนเนาะ สิแปลกคนอื่นเนาะ สิแปลกสะพานอื่นๆเนาะ นี่เพิ่นเฮ็ดนี่งามนี่ทุกคนนี่ นี่เพิ่นเฮ็ดเนาะ โอ้ เพิ่นเฮ็ด โอ้ ทุกคน งามขนาดทุกคนเอ้ยเนาะ สวยงามขนาด เป็นครั้งแรกของข้าพเจ้าเลยเนาะ ถ้าข้าพเจ้าบ่เฮ็ดนั่น ช่องยูทูบก็คือสิบ่เห็นสถานที่แห่งนี้ทุกคน เฮ็ดยูทูบนี่ก็มันมีข้อดีหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะ โอ้ นักท่องเที่ยว เบิ่งนักท่องเที่ยว เบิ่งนักท่องเที่ยว เบิ่งนักท่องเที่ยวอยู่เฮือ ความม่วนนักท่องเที่ยว ความม่วนของนักท่องเที่ยว เบิ่งเอา โอ้ สยามเมืองยิ้มเนาะทุกคน สยามเมืองยิ้มจริงๆ ประเทศไทย ย้ำเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้บ่แม่นเทศกาลงานวัด หรือว่าบุญช่วงเฮือ หรือว่าลอยกระทงเด้อทุกคน เป็นวันธรรมดานี่แหละ วันเสาร์อาทิตย์เนาะ วันธรรมดานี่แหละ แต่คนมาเที่ยวหลายเนาะ เป็นวันธรรมดา แต่ว่าคนนั้นคือเทศกาลเลยเนาะ คือเทศกาลเลย
ไปไหนก็เด็กเขาพอ
ໃຫ້เบิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะทุกคน มันคือแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะทุกคน ตอนนี้ประมาณ 5 โมงแลงเนาะ ตะเว็นกำลังเริ่มสิตกดินแล้ว สอดแสง สอดแสงสีทอง แสงสีทองอำลำเนาะ โอ้ สะอาดเนาะทุกคน เบิ่งดู สังเกตดู คนหลายหลาย แต่ว่าบ่มีขยะเลย ขยะบ่มีทุกคน คนอยู่นี่ก็ เขามาเขาก็ถือท้องถือปากมานำ แต่ว่าสังเกตเห็นบ่ทุกคน ขยะบ่มี ขยะบ่มีเลย โอ้ มาพบกับบ่าวอ้อมเซโนเพิ่นเนาะ อ้อมเซโนมาพบเพิ่นเนาะ
เซโน
ฝั่งเบิ่งทางหน้าแม่นคือธนบุรีเนาะทุกคน ฝั่งธน ฟากสะพานทางนี้แม่นฝั่งธนบุรีเนาะ สำหรับผู้ใดที่ว่าบ่ฮู้เนาะ แต่ก่อนข้าพเจ้าก็บ่ฮู้แหละ ธนบุรีมันอยู่ไสทุกคน ธนบุรีแม่นอยู่ฟากคลอง ฟากแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งนี้คือธนบุรีเนาะ แต่ฝั่งทางหลังข้าพเจ้าคือฝั่งพระนครเนาะ ฝั่งพระนคร นี่เนาะทุกคน อันนี้ก็คือวันที่สร้างสะพานเนาะทุกคน เพิ่นสิมีรายละเอียด เพิ่นสิมีรายละเอียดอย่างดีเลยนี่ เพิ่นสิมีรายละเอียดอย่างดีเลยเนาะ นี่เนาะ สร้างด้วย คนเขตมหานครรัตนโกสินทร์ นี่เนาะทุกคน นี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ข้าพเจ้าก็สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้ำมนต์ Channel เด้อทุกคนเนาะ นี่ทุกคน เอา จบด้วยภาพนี้เนาะทุกคน สวัสดีครับ